จากกรณีเพจเฟซบุ๊กหน้ากากหมาน้อย ได้นำภาพผลงานประติมากรรม หอยชักตีน ซึ่งตั้งอยู่หน้าหาดนพรัตน์ธารา ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองกระบี่ มาโพสต์พร้อมระบุคนกระบี่ว่ายังไง รีวิวหอย 9 ล้าน มาดูหอยบ้านเรา กำลังกลายเป็นกระแสสังคมในโลกออนไลน์ขณะนี้ เมื่อเพจเฟซบุ๊กหน้ากากหมาน้อย ได้นำภาพผลงานประติมากรรมหอยชักตีน ซึ่งตั้งอยู่หน้าหาดนพรัตน์ธารา ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองกระบี่ มาโพสต์พร้อมระบุข้อความงบประมาณในการก่อสร้าง 9,132,000 บาท เป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 เป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำไปใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ ล่าสุดนายพันคำ กิติธรกุล นายกอบต.อ่าวนางเปิดเผยว่าสำหรับประติมากรรมหอยชักตีนแลนด์มาร์คจุดเช็คอินแห่งใหม่ของตำบลอ่าวนาง ทางอบต.อ่าวนางได้ใช้งบประมาณตามนโยบายเมืองกระบี่ศิลปะ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 8,540,900 บาท โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรองรับและการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่บริเวณตลอดแนวชายฝั่งหาดนพรัตน์ธาราระยะทาง 3 กิโลเมตร เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มาใช้พื้นที่จุดเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในการท่องเที่ยวของตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองกระบี่ด้านนายพันคำกล่าวอีกว่าสำหรับโครงการดังกล่าวสามารถตรวจสอบได้และตนเองก็ยินดีให้ตรวจสอบโดยก่อนที่จะมีการยื่นของงบประมาณในการก่อสร้างก็ได้ทำประชามติในพื้นที่ซึ่งก็ต่างผ่านความเห็นชอบของตำบลแต่ก็ยังถูกดราม่าดังกล่าว
ผมเองผมก็ขอจากส่วนกลางมางบประมาณจากส่วนกลางนะครับโดยมาส่งเสริม การท่องเที่ยว นะครับซึ่งในตำบลอ่าวนางของเราเรามีการท่องเที่ยว นะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับ ผู้ประกอบการนะครับเพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของเรา นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆมันมีมากตามหลักนะไม่ใช่ว่าเห็นแค่ใบนั้นและที่ออกไปดราม่ากันว่ามันแพงก็สามารถที่จะตรวจสอบได้เพราะผมทำตามขั้นตอนกว่าจะได้งบมาตัวนี้นะครับใช้เวลาไม่ใช่ว่าปีสองปีนะครับอยู่ในแผน นะครับแล้วก็ทำประชาคมผ่านเรียบร้อยหมดทุกอย่างมีความต้องการของพี่น้องที่อยู่ใน ตำบลของเราที่ก่อนจะเข้าแผนนะครับซึ่ง และหลังจากนั้นเราก็ ถอดจากแผนมาเพื่อของงบประมาณจากส่วนกลาง นะครับไม่ได้ใช้เงินรายได้ซึ่งเราเองเรารายได้ก็ไม่มาก นะครับ แต่ ประจวบกับ รายละเอียดต่างๆซึ่งเขาที่ไปดราม่าเขาไม่รู้ว่าทำเฉพาะหอยซึ่งจริงๆแล้วมีรายการเยอะแยะ นะครับซึ่งสามารถตรวจสอบได้ นะครับและก็เราหลังจากเราได้งบมา เราก็มีการประกวดราคาและมีการแพงบ้างอย่างนู้นอย่างนี้ก็ ให้ขอมาดูได้เอกสารมีที่มาที่ไปรายละเอียดชัดเจนนะครับเราทำถูกต้องทุกขั้นตอน นะครับตั้งแต่เริ่ม ประกวดราคาตั้งแต่เริ่ม ของงบประมาณอะไรอย่างนี้นะครับแต่ในที่ดราม่าหาว่าท้องถิ่นทำไมไม่เอาเงินไป ดูแลเรื่องซื้อวัคซีนก็ดีหรือว่าเกี่ยวกับใช้จ่ายเกี่ยวกับ ทางการแพทย์นะครับซึ่งผมนำเรียนได้เลยว่าเงินก้อนนี้ที่เขาให้มาไม่ใช่ว่าให้มาเป็นเงินสดแล้วเรามาทำแบบ อย่างอื่นไม่ได้เพราะเราของบประมาณไปนะครับ โดยที่เราขอพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว โดยสร้างไอ้ประติมากรรมหอยชักตีนนี่แหละ เราก็ต้องมาทำหอยชักตีนแต่ในรายละเอียดตรงนั้นนะมันไม่ครอบคลุมที่เขาเอาไปดราม่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนผ่านสื่อ ว่าให้มาดูได้รายละเอียดแบ่งงวด